สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีครับครับ นี่เพื่อนๆเมื่อในการ กระถางเก่าของย่านี่เนาะ เพิ่นมีเหลืออยู่จ้า บัดนี้พวกสุกาได้ซื้อดิน ดินเนี่ยจ้ะดินถุงเนี่ย เนาะดินถุงนี่ จะเอามาปลูก นี่จ้ะต้นบวบไหม ต้นกล้าบวบที่สวนนี่ไว้สู้เสียดายเพิ่นก็เลยต้องหาหม่องปลูกให้เพิ่นเพราะว่า อยู่สวนเฮา บ่มีแล้วจ้ะก็จะปลูกใส่กระถาง ง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ จ้ะอีหยอ อีเลยจ้ะ กระถางก็เก่าจ้ะเพื่อนๆเสียดายไหม เตรียมไว้สามกระถางแต่ว่าคงจะบ่ได้สามกระถางได้แค่สองกระถางนะจ้ะ นั่นอันนี้เพิ่นเตรียมจะปลูกแล้ว นี่จะลักษณะดิน ดินเพิ่นจะเป็นเปียกๆมาจังซี่มาจ้ะเพื่อนๆสำหรับปลูกผักจ้ะ นี่เนาะ เพิ่นก็เป็นเปียกๆสุก็เพิ่นเคยเห็นคือกันนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ไหมนี่จ้ะもっと入れた方がいいと思う。あんまり少ないとね。
ちょっと余るぐらいなのかな。
นี่จ้ะก็เอาดิน ดินใส่กระถางง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนๆปลูกแล้วสุก็จะเอาไว้หน้าบ้านเนี่ยจ้ะนี่จ้ะเอาดินใส่เลยเนาะ เบิ่งทรงเพิ่นคือสิเปียก นี่ไหมเพื่อนๆเพิ่นเป็นจังซี่ไหม นี่เนาะ เป็นเปียกๆสุก็บ่เคยเห็นจ้ะ นี่จ้ะโอเคเดี๋ยวจะปลูกเล่นนี่ง่ายๆเดี๋ยวก็ประมาณจักสามต้นบ่เนาะ นี่จ้ะ ประมาณสามต้น อันก็แม่เพื่อนๆได้ง่ายกระถางแดดจ้ะก็เลย นี่เนาะกระถางกับผุๆพังๆใส่ได้อยู่จ้ะ กะกะ ระยะห่างของ ต้นบวบ ที่เราจะเอาลงไปปลูกจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เดี๋ยว จ้ะให้เพิ่นปลูก ให้ง่ายเลยเพื่อนๆ สู้สิบ่หดน้ำจ้ะเดี๋ยวเอาลงไปปลูกก่อน เบิ่งลักษณะต้น โอ้ชิตะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ สุจิあの一緒に来た土も一緒に入れちゃっていいよ。บอกพ่อว่าดินเก่าก็เอา ปลูกลงไปกับบวบนี่เนาะเพื่อนๆนี่จ้ะเฮ็ดง่ายๆนี่ ดินที่ติดมากกับเพื่อนก็เอาติดลงไปน้ำก็ได้จ้ะนี่เนาะ โทษเด้อสุบ่ได้ใส่ถุงมือจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะปลูกลงไปรดง่ายๆเฮาบ่มีที่แล้วแหม เสียดายต้นกล้า นี่จ้ะแล้วหลังจากนั้นสุก็จะ นี่เนาะสามต้น เดี๋ยวที่เหลือก็จะไปปลูกอยู่พูนอีกหม่องหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนี่ ให้เพิ่นปลูกโลด นี่ นี่จ้ะ นี่เนาะ กะกะความห่าง ระหว่างต้นแล้วก็ปลูกลงไปเลยง่ายๆสี่ต้นก็ปลูกได้จ้ะ土一緒に来たらもう一緒に入れちゃっていいよ。บอกเพิ่นว่าดินที่ติดมา
猫が
เบิ่งแหน่เพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะนี่ ต้นเพิ่นเป็นแบบนี้ นี่ เนี่ยปลูกลงไปเลยง่ายๆเทเทก็มีให้ไหนเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ ปลูกลงไปนี่แหละ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสุจะรดด้วยน้ำเส้าขาวจ้า เหลืออีกสองต้น สองต้นเอาปลูกนี่วะ あとにほん、にほん残ってる。おい、よく使うよ、これ使うと。それ。
あれあ、多分大丈夫だと思う。
あ、じゃあいいよ。
量、量的には、本当はこれに合ったやつじゃないんだけど、これ人参とかそういうやつに使うやつだ。
うん。うん。
あれだとボロボロだしね。
จะเพื่อนๆก็จะเอาดิน ใส่กระถางใหญ่นี่ ปลูกได้สามกระถางจ้าเนี่ยเดี๋ยวอยู่สองต้นเสียดายต้นกล้าจ้าเพื่อนๆ เจ๊ก็แม่นนะนี่จะเพื่อนๆเหลืออยู่สองต้น จะปลูกให้เมื่อได้เสียดายต้นกล้าผักจ้า นี่เนาะเบิ่งแน่เพื่อนๆต้นงามๆเนี่ยเสียดายบ่ถ้าเฮาบ่ปลูกนี่จ้า แต่ว่าปลูก เราไว้ในสวนนี่เพิ่นจะใหญ่ให้สุบ่สุก็บ่ฮู้คือกันดอกจ้านี่เนาะ เสียดายนะต้นกำลังงามๆเพื่อนๆเนาะ ปลูกเพิ่นให้แท้เพิ่นใหญ่ให้ให้แต่ได้กินจ้ะ เนี่ยแล้วหลังจากนั้นสุก็จะ ไอ้รดด้วยน้ำเส้าขาวแล้วก็ เอานี่จ้ะ เอาฟางเขาเนี่ย ปกไอ้คลุมหน้าดินให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็น
ちやとか。
ต้นของ ไอ้แตงโมสีเหลืองจ้ะเพื่อนๆปลูกน้ำกันนี่แหละบ่มีที่แล้วแหมเดี๋ยว สิไปหาหม่องปลูกอยู่สวนน้อยเสียดายต้นกล้าจ้ะเพื่อนๆโอ้ยเบิ่งนะ ดินเพิ่น รากเพิ่นเดินดีอยู่จ้ะเพื่อนๆเพาะเมล็ดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่จ้ะปลูกเลย นี่ เรียบร้อย じゃあ向こうに置いといて、あとจะเพื่อนๆสุก็ได้เตรียมฟางข้าวน้ำแล้วก็น้ำเซาข้าวจ้ะนี่เนาะเดี๋ยวก่อนจะรดน้ำกะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดหลักให้ต้นบวบก่อนจ้ะนี่เนาะเพื่อนๆเฮ็ดง่ายๆจ้ะบ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดบ่เด้อจ้ะเพื่อนๆก็ลองปลูกเพราะว่าดินแถวหน้าบ้านย่านี่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นปลูกหยังบ่ได้เพื่อนๆเห็นบ่เพิ่นเป็นเนี่ยก้อนดินก้อนหินเต็มอยู่ปลูกหยังบ่ได้ดอกจ้ะเพิ่นกันลื่นนี่เนาะให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนี่ยเฮ็ดข้างให้เพิ่นไปเลยก็อาศัยว่าให้เพิ่นนี่จ้ะเลื่อยขึ้นไปข้างหัวบ้านนี่แม่เพื่อนๆนี่เนาะโครงการว่าซั่นต่อจ้ะนี่ให้เพิ่นเลื่อยขึ้นไปแดดก็กำลังส่องมาทางพี่เพื่อนๆแดดกำลังส่องมาทางพี่แต่ว่าก็จะปลูกเลยมื้อนี้นี่เนาะเฮ็ดง่ายๆนี่จ้ะก็เห็นเนี่ยปลูกจั่งซี้เนาะเพื่อนๆแล้วก็เอาหลักตรงเนี้ยบ่อย่าไปให้ถืกรากเพิ่นเด้อจ้ะต้องค่อยค่อยระวังนี่เสียบลงไปเลยแล้วก็กะว่าถ้าเพิ่นใหญ่เนาะจ้ะเนาะให้เพิ่นเลื่อยขึ้นไปตรงนี้แหมเพื่อนๆนี่เพิ่นเลื่อยไปแล้วก็อาศัยหัวตรงนี้นี่จะอาศัยหัวตรงนี้แล้วเป็นไม้เลื่อยให้เพิ่นเราก็บ่ต้องมาเฮ็ดอีกเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่นี่จ้ะแล้วก็มีแตงโมจะรอดบ่มีบวบจ้ะบวบเบิ่งแหน่เพื่อนๆต้นเพิ่นกำลังงามสุดละเสียดายก็เลยต้องเอามาปลูกจ้ะนี่เนาะนี่จ้ะเฮ็ดง่ายๆเลยนี่หน้าบ้านนี่แหละบ่มีหม้องปลูกละเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาตะข่ายมาเฮ็ดต่ออยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะระหว่างผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอันนี้อยู่เราก็มารดน้ำจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆก็เป็นน้ำกะปริมาณเอาแล้วก็น้ำซาวข้าวจ้ะเพื่อนๆเราซาวข้าวธรรมดานี่แหละแล้วก็สุก็เอาใส่ขวดน้อยๆไว้เพราะว่าถ้าใส่ขวดใหญ่เวลาเรามาจับเขย่านี่มันหนักเนาะจ้ะเนาะก็เลยเอาใส่ขวดน้อยๆ จ้านี่จะเพื่อนๆหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดตาข่ายให้เนาะให้บวบ แล้วก็ จะมีแตงโมอยู่ต้นหนึ่งนี่จ้ะเพื่อนๆแตงโมอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นบวบเนาะ นี่จ้ะหลังจากนั้นสุก็จะเอา จะหดน้ำก่อนจ้ะหลังจากหดน้ำแล้วสุก็จะเอาฟางข้าวมากลบ หน้าดินให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำจ้ะเพื่อนๆน้ำ เป็นน้ำที่สุเตรียมไว้แล้วเนี่ยก็จะเป็นน้ำเส้าขาวจ้ะ นี่เนาะเขย่า นี่ น้ำเส้าขาวกับอุปกรณ์นี้ย่างที่เพื่อนๆมีสิใส่ก็ได้จ้ะ เบิ่งแน่เล็บสูดำขอโทษหลายๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะเนาะใส่ลงไปเลย ที่เหลือเราก็เอา ไปหดผักอื่นก็ได้จ้ะ หดน้ำเส้าขาวให้เพิ่น นี่เนาะ นี่จะเพื่อนๆแล้ว หลังจากนั้นก็หดเลยจ้ะ นี่จ้ะ เนาะ หดก่อน เดี๋ยวสุกจะ นี่จ้ะ หดน้ำ โอ้ย จะเป็นเพื่อน สุเปลี่ยน บัวแนวหดผักเพราะว่าหนัก นี่จ้ะเปลี่ยนมาใส่ตรงนี้ จะได้ หดไปน้ำเราไปพร้อมได้สะดวกนี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ หดน้ำเลย หดน้ำให้เปียกชุ่มแล้วหลังจากนั้นก็ จ้านี่จ้ะ เนาะ ดินจะน้อยไปบ่บุเพื่อนๆ แต่ว่าก็ลองปลูกเพิ่น ลองเฮ็ดไปจ้ะเสียดายต้นกล้า จ้ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเอาดิน เอาอันนี้เอาหญ้าจ้ะ หญ้าคลุมหน้าดินให้เพิ่น นี่เฮ็ดง่ายๆเลย นี่เนาะ เบิ่งเพิ่นใจนี่ให้เฮาวันนี้ ถ้าเพิ่นใหญ่ให้ก็โอ้คือสิงามอยู่ดอกถ้าเพิ่นเลื่อยขึ้นไปตามนี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเพิ่นใหญ่นำกันได้จ้า บ่มั่นใจคือกันละนี่ก็ได้ ลองเฮ็ดลองปลูกจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ จ้ะ หญ้าหญ้าหญ้าเก่าหญ้าที่นี่เราก็ เหลือไว้แต่ใช้ตอนหน้าหนาวนำก็ได้จ้ะเพื่อนๆพวกสุ แต่ว่าหน้าร้อนนี่ ถ้าเราปลูกแบบ พลาสติก เอาพลาสติกสีดำคลุมไปนำนี่ก็ จะสบายอยู่จ้ะบ่ต้องไปหด น้ำผักหยังหลายนี่จ้ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เอา ตะไคร่นี่มาครอบให้เพิ่นคือเก่านี่เนาะ ห่วงอยู่ดอกเดี๋ยวลมมานี่ก็ ก็คิดว่าเพิ่นจะเจอหนักอยู่นี่ เนาะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนจ้าพาเพื่อนๆมา ปลูก บวบ กับแตงโมสีเหลืองใส่ ไว้หน้าบ้านนี่จ้าเพราะว่าบ่มีที่ปลูกไปละนี่จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ